ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกออโตรีวิวแหล่งรวมข้อมูลเชิงลึกและบทวิเคราะห์อย่างละเอียดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบินทางทหารรุ่นใหม่ๆวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในอากาศยานที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ Fighting Eagle รุ่นล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ เครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาที่กลายมาเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับหลายประเทศที่ต้องการยกระดับศักยภาพทางอากาศโดยไม่ต้องแบกรับภาระด้านงบประมาณหรือความซับซ้อนของเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่วันนี้เราจะรีวิวกันแบบจัดเต็ม ทั้งในด้านประสิทธิภาพสเปคและฟีเจอร์สำคัญทั้งหมดของ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ คือเครื่องบินขับไล่รุ่นเบา ซึ่งพัฒนาต่อจาก ที ห้าสิบ Golden Eagle โดยความร่วมมือระหว่างบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI จากเกาหลีใต้และ Lockheed Martin จากสหรัฐอเมริกา โดยดั้งเดิมออกแบบมาเพื่อฝึกนักบินขับไล่ขั้นสูง แต่ในรุ่น เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ นี้ได้ปรับแต่งให้รองรับการปฏิบัติภารกิจรบแบบเบาและการโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านโครงสร้าง อิเล็กทรอนิกส์ระบบเรดาร์และการบรรจุอาวุธทำให้กลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและทรงพลังสำหรับประเทศที่ต้องการความยืดหยุ่นและงบประมาณที่ไม่บานปลาย ดีไซน์ภายนอกยังคงรักษาความโฉบเฉี่ยวแบบอากาศพลศาสตร์สูง ใช้วัสดุผสมใหม่ที่น้ำหนักเบากว่าเดิมแต่แข็งแรงขึ้นมีการปรับความยาวลำตัวเล็กน้อย เสริมความแข็งแรงในโครงสร้างส่วนล่าง และปรับองศาปีกให้เหมาะกับความเสถียรในทุกระดับความเร็ว น้ำหนักเปล่าของลำอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลกรัม และน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย กิโลกรัม ถือว่าอยู่ในช่วงที่เหมาะสมระหว่างเครื่องฝึกบินและเครื่องบินรบขนาดเล็ก หัวใจของเครื่องรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่ศูนย์สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง แบบเทอร์โบแฟนพร้อมระบบ Afterburner ที่ให้แรงขับมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค หนึ่งจุดห้า ซึ่งถือว่าเร็วเกินเสียงอย่างมีนัยสำคัญ ระบบควบคุมการเผาไหม้ถูกปรับให้ตอบสนองไวขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่งผลให้มีรัศมีปฏิบัติการต่อภารกิจถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้อีกด้วย เพิ่มขอบเขตการทำภารกิจให้ไกลกว่าเดิมมาก จุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดคือระบบเรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งน่าจะเป็นรุ่นพัฒนามาจาก แอล เอ็ม สองศูนย์สามสอง หรืออาจเป็น Phantom Strike รุ่นปรับแต่งพิเศษให้ความสามารถในการตรวจจับหลายเป้าหมายพร้อมกัน มีระยะตรวจจับไกลและต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีเยี่ยม เมื่อรวมกับระบบควบคุมแบบ Fly-by-Wire Digital Computer ภารกิจรุ่นใหม่และหน้าจอแสดงผลแบบ Glass Cockpit ที่เป็นจอมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ ทำให้เพิ่มขีดความสามารถของนักบินได้มากขึ้นอีกขั้น ระบบเล็งผ่านหมวกนักบินก็ถูกเพิ่มเข้ามาเช่นกัน ทำให้สามารถล็อกเป้าได้แม้ในขณะเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง พร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างเครื่องบินกับศูนย์ควบคุมภาคพื้น ช่วยให้ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ ทำงานในระบบเครือข่ายแบบสงครามยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้านอาวุธ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้จำกัดแค่จรวดนำวิถีระยะใกล้หรือระเบิดทั่วไปอีกต่อไป ตอนนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายขึ้น เช่น เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นดินอย่าง เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ตัวเครื่องมีจุดแขวนอาวุธ เจ็ด ตำแหน่งรองรับน้ำหนักรวมได้ถึง สี่พันห้าร้อย กิโลกรัม พร้อมติดตั้งปืนกล สาม ลำกล้องขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ภายในลำตัวให้การโจมตีระยะประชิดที่แม่นยำ ระบบป้องกันตัวก็ได้รับการอัปเกรดใหม่เช่นกัน เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเตือนภัยเรดาร์ระบบตรวจจับขีปนาวุธเข้าใกล้และกลไกปล่อย flare หรือ chaff อัตโนมัติเมื่อถูกล็อกเป้า แม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนโดยสมบูรณ์ แต่การใช้วัสดุดูดกลืนคลื่นเรดาร์ในบางจุดและการออกแบบตัวเครื่องก็ช่วยลดการตรวจจับได้ในระดับหนึ่ง เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ เหมาะสำหรับภารกิจที่หลากหลายทั้งการโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนทางทะเลการฝึกบินต่อยอดและการคุ้มกันน่านฟ้าด้วยความสามารถแบบ multirole ของแท้ เครื่องบินลำนี้สามารถปรับเปลี่ยนโหมดภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ใช้ฝึกก็ได้ใช้รบก็พร้อมทันทีจึงช่วยลดภาระเรื่องงบประมาณและระยะเวลาในการฝึกนักบินได้อย่างมาก ในส่วนของห้องนักบินระบบ เอช โอ ที เอ เอส ถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมรองรับการใช้งานร่วมกับแว่นตากลางคืนอย่างเต็มรูปแบบ มีระบบวิสัยทัศน์จำลอง Synthetic Vision และระบบนำทางที่ช่วยให้ทำงานได้แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือตอนกลางคืน ระบบซ่อมบำรุงก็เป็นอีกจุดแข็งของ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ รุ่นนี้ด้วยระบบวิเคราะห์การใช้งานและตรวจจับการสึกหรอล่วงหน้า ทำให้สามารถวางแผนซ่อมได้แบบเชิงรุก ลดเวลาการจอดซ่อมและค่าใช้จ่ายในระยะยาว อีกทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ยังถูกออกแบบให้เป็นแบบโมดูลทำให้เปลี่ยนอะไหล่หรืออัปเกรดได้รวดเร็วและง่ายดาย ความพร้อมในการปฏิบัติการเฉลี่ยมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมากสำหรับเครื่องบินระดับนี้ ในแง่ขององค์การส่งออก เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ ยังคงเป็นที่นิยมในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยุโรปตะวันออกและละตินอเมริกา โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเปลี่ยนเครื่องบินรบรุ่นเก่า หรือที่ต้องการสร้างขีดความสามารถทางอากาศด้วยงบประมาณจำกัด เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ รุ่นใหม่จึงตอบโจทย์อย่างยิ่งทั้งในแง่ความสามารถและความคุ้มค่า อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการฝึกนักบิน เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ มีระบบจำลองการฝึกซ้อมภารกิจในตัว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ simulator แยกต่างหาก ทำให้สามารถฝึกนักบินในสถานการณ์จริงได้เต็มรูปแบบ เป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากในเครื่องบินขนาดเล็กแบบนี้ เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ Fighting Eagle รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวอย่างที่ดีของเครื่องบินรบที่คุ้มค่า ลงตัวทั้งด้านประสิทธิภาพความคล่องตัวเทคโนโลยีล้ำสมัยและต้นทุนการใช้งานที่ไม่สูงจนเกินไป ตอบสนองความต้องการของโลกยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะใช้ในบทบาทชั่วคราว หรือเป็นเครื่องบินหลัก เอฟ เอ ขีดล่าง ห้าสิบ ก็สามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ ขอบคุณที่รับชมอีกออโต้รีวิว หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและการทหารเพิ่มเติม อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้อีกในอนาคต